นะวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าเยดโดเวสป้าสปินร้อยห้าเธอทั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 สำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็ได้ทำการ modify เครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอารถไปแบบว่าแต่งหน่อยมันต้องแต่งมันถึงจะสวย โอ้โหดูดิดูดูคันเร่งดิดูคันเร่งดิดูดูคันเร่งดิ
อันนี้เท่าไหร่พี่
วันนี้ก็ประมาณพันกว่าบาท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 
แล้วล้ออ่ะล้อมีเปล่าล้ออ่ะเมื่อกี้เห็นอยู่หน้าร้าน
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะฮะ Infinity Bank นะจ๊ะคนดูนะวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าเยดโดเวสป้าสปินร้อยห้าเธอทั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 สปินร้อยห้าสิบนะครับก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็ได้ทำการ modify เครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอารถไปแบบว่าแต่งหน่อย เขาบอกว่ารถเวสป้าเนี่ย มันต้องแต่งมันถึงจะสวยวันนี้พี่ก็เลยพามาลองขับขี่ดูใน feel ที่ช่างหมิงแปดเลี้ยวเขาได้ทำการจัดเวสป้ามาให้เราว่าเอ้ยมันแรงจริงก็เปล่าเห็นพี่เก่งขี่แบบยกลงยกล้อเลยมันแรงจริงเปล่าอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวพี่พาลองดูแล้วกันว่ามันยกจริงเปล่านะคนดูนะดูนะนั่งธรรมดาเลยนะ เฮ้ยไอ้เฮีย โหน้องไอ้สัตว์หัวอะไรดีนะกำเบรกทันเมื่อกี้โหเห็นไหมเห็นไหมกลับไปดูอีกรอบนึงได้เมียน เฮ้ย เนี่ยกำเบรกทัน โหไม่งั้นหงายเลยนะคนดูนะแล้วมันแรงจัดนะครับเนี่ย เนี่ย ดูดิ ดูคันเร่งดิดูดิ ดูดิดูดิ เฮ้ย เฮีย เฮีย แม่งแรงจริงคนดูโอ้โหแต่ว่าตรงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เห็นไหม ก็นะครับสำหรับใครนะครับที่ อยากจะลองขี่เวสป้าก็ไปจัดกันมาได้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 ก็ไปจัดกันมาได้นะครับเวสป้าสปินนี่ที่มันแรงมันแรงมันแรงจริงมันแรงจริงคนดูมันแรงจริงมันแรงจริงเนี่ย เนี่ยแต่ว่ารถตอนนี้มันเย็นนะไม่รู้มันจะจมปอกแล้วมันจะวอดเปล่า นะ ดูดิดูดิดูดิคนดู คนดูว่ามันเร็ววะล่ะแม่งเดินแบบป๊อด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 เลยถ้าเปรียบเทียบสเกลกับบักโน่ของเรานะก็ พี่ว่าแม่ง ไม่ต่างกันว่ะนะแต่บักโน่มันจะได้ด้วยรถมันเบาไงแต่คันนี้มันเป็นเหล็กทั้งคันไงคนดู ก็มันก็ก็เวอร์อยู่นะเออแต่ตอนนี้เครื่องมันเย็นนะก็ไม่รู้มันจะแรงหรือเปล่า ดูดิ <laughs> คือบิดเฉยๆแม่งหน้าแม่งลอยอ่ะคนดู เออเฮ้ยน้องๆครับ ถ้าน้องๆเนี่ย เห็นพี่ซื้อรถคันไหนน้องๆรู้แล้วว่าพี่จะคงจะไม่พลาดสำหรับการแต่ง รถมอเตอร์ไซค์นะครับก็เดี๋ยวพี่จัดให้นี่ร้านอะไรเนี่ย โอ้ยเย็ดแม่งมีร้านกาแฟในด้วยโอ้โหแล้วน้ำกูยิ่งหมาวออยู่ด้วยหาขวมึงเอ้ยหมาวอวะ ย่านน้ำว่ารถกูแห้ง ไม่อยากเปลี่ยนอยู่นี่ โอเคไม่อยากเปลี่ยนนะเพราะมันเปลี่ยนเนี่ยมันหยิด รถมันหยิด บ่งามนะ กันคนบอกกันไม่สวยนะครับรถ <laughs> ป่าก็เดี๋ยวเอางี้งั้นเดี๋ยวเราขี่ไปแปดริ้วเลยดีกว่าป่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเออ เออขี่เข้าไปแบบว่าร้านพี่เก่งบัดดี้ช็อปเลยดีกว่าป่ะฮะ เนี่ยเราพาล้อเลย ล้อแล้วเดี๋ยววิ่งไปแปดริ้วเลยเรารถเรามันแรงไงขี่ชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วแปดริ้วแค่ปากซอย โอ้โหดูดิดูดูคันเร่งดิดูคันเร่งดิดูดูคันเร่งดิ ดูดิดูคันเร่งดิเฮียดูคันเร่งดิ ดูดิดูฟังเสียงดิ เฮียแม่งอย่างเอาอ่ะโอ้ยหมาหมู ขอทางนะโอ้ยเอากัดกูด้วยเอา โอ้ยเฮียยกล้อลงท่อ <laughs> ป่าโถคือแห้งเนี่ยวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาลองขี่แบบมุมเลี้ยวขวาไปนี่หน่อยหนึ่งเส้นคลองน้ำเรซซิ่งแต่คนละคลองกับเรานะไม่ใช่คลองตรงนู้นนะครับ อันนี้คลองน้ำเรซซิ่งอีกที่นึง นี่เป็นไงเป็นไง มาดีครับมาดีครับกูจะได้หมดจริงๆแล้วกระบะดีเซลดอลลาร์ก็ใส่ได้นะรถพี่ไม่เคยหวั่นนะครับอ่ามาเดี๋ยวพาไปคลองน้ำเรซซิ่งที่แรกที่เราเคย จำได้ไหมที่เราเอายางมาลองอ่ะเออที่มาลองกับรถเดิมๆอ่ะเอ้ยนะแจ๋วเหมือนกันแต่วันนี้รถเรายางยังไม่เฟี้ยวเท่าไหร่เราก็ขอยังไม่ขอลองแล้วกันนะนี่เอ้ยมันขี่ดีนะเว้ยคนดูรถมันนิ่มดีอ่ะ ถ้าเปรียบเทียบสเกลกับบักโน่แล้วคันนี้ช่วงล่างดีกว่าว่ะคนดู ช่วงล่างดีกว่าเยอะเลยว่ะ โอ้มึงวิ่งรอบตัดเลยเหรอวะเนี่ย โอ้โหแม่งวิ่งรอบตัดเลยรถเนิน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 เลยอะ หรือกูต้องไล่เม็ดใหม่หรือว่าน้ำมันมันไม่พอหรือว่าอะไรแต่ว่าตอนนี้รถคันนี้มันมีปัญหาอยู่นะครับปั๊มติ๊กมันมีปัญหาปั๊มติ๊กเสียนะครับปั๊มติ๊กมันเสีย ก็เดี๋ยวรอ ไอหมิงส่งปั๊มติ๊กมาให้ใหม่ว่าอย่างว่า เวสป้าเนี่ยจะมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งคือปั๊มติ๊กเวลารถเราจอดนานหรือว่าเราอะไรเงี้ยไอ้ขั้วลบตรงปั๊มติ๊กมันชอบขึ้นขี้เกลือนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องหมั่นเช็คหมั่นอะไรกันเอานะเดี๋ยวเดี๋ยว
Okay.
พี่รอรถมันว่างก่อนเดี๋ยวพี่ยกล้อให้ดูหนึ่งซิงเกิลมาคนดู โอเค นี่เฮ้ยเวสป้าเหมือนกันป่ะน่ะเยเดอร์แต่ว่าของเรามันเป็นสปินนะครับอืม ก็แบบว่าไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกด็อกแดกอะไรอะครับนี่เป็นไง เชฟจ้าบว่ะ เอาเหลืองว่ะ ไปไปกันเลยดีกว่าไป โอ้ยว่าเยี่ยมว่ะ ไปเยอะ ไป โอ้โห นี่ยังไม่ถึงห้าสิบเมตรเลยอ่ะจมร้อยแล้วอ่ะ เนี่ย นี่อ่ะเยี่ยแรงจัดนะคนดู อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาอีกหน่อยอีกหน่อยยกล้อหน่อยยกล้อลกยกไม่ขึ้นมันเป็นไรวะ มามา เดี๋ยวใหม่ใหม่เอาอีกหน่อยเดี๋ยวรอพี่เข้าไปก่อน ไปก่อนเลยพี่ ฟอร์ซ่าพี่จะกับเราปะล่ะ แล้วเราก็แรงอยู่นะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูยกไม่เป็นว่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหัดหัดก่อนหัดก่อนหัดยกหน้าหัดยกหน้า หัดยกหน้าครับคนดู นี่ยกหน้าเวสป้าเป็นไงเอ็งว่าพี่แอกปะล่ะ รถกันมีรถหรอไม่มีไม่มีไม่เอาเลย โอ้โหไอ้เหี้ยมันบอด เรียบร้อย ไปแล้วจ้า ปั๊มติ๊กพังแล้วจ้าเดี๋ยวนะคนดูครับพี่ก็อยู่คลองน้ำเรซซิ่งนะ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูว่า ตอนนี้ ข้างในมันเป็นไงบ้างนะครับ นี่ นี่เครื่องยนต์เป็นงี้อันนี้ปั๊มติ๊กอยู่นี่เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ก่อนลองก่อน ฮะไม่ติดเหรอปั๊มติ๊กหลับคนดูโอ้โห ไม่ก็โอเคครับงั้นเราเปิดวาร์ปไปที่ร้านพี่เก่งกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ ไป
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านของพี่เก่งดัดดี้ช็อปนะครับผมก็นี่เอาจะบ้าจ้า ก็นี่นะครับก็มีของแต่งบานไปหมดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็เรียงให้ดูแล้วกันนะนี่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 แคล นะครับผมก็แคมหมิงกันเนี่ยแคมหมิงมั้ยเนี่ยแคมหมิงหมดเลยนะ ก็เหมือนกันแหละซื้อที่ไหนก็เหมือนกันเฮ้ยพี่อันนี้คาร์บอนใครมา
เอาบ้านหนูไง
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวจะจับใส่ให้ในรถหนู
มีแค่นี้เองเหรอ
มีมีอีกทั้งทั้งคันเต็มคัน
เอาอย่างงี้ถอดชุดสีไปทำคาร์บอนแม่งให้หมดเลย <laughs> พูดเล่นก็อันนี้เท่าไหร่พี่
วันนี้ก็ประมาณพันกว่าบาท
อ่า
พันกว่าบาท
อ่า
พันกว่าบาท
อ่า
พันกว่าบาท
เออ โอเคไม่น่าถามหรอกแล้วล้ออ่ะล้อมีเปล่าล้ออ่ะเมื่อกี้เห็นอยู่หน้าร้าน เฮ้ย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 นี่ล้ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่ล้อมันเขียวอีเลยด้วยว่ะพี่
ใช่ใช่เพราะเรามันต้องเขียวอีอยู่แล้ว
แม่งเขียวเอิ่มเหิมเลยว่ะเหี้ยล้อ เอ็ม เค Factory อันนี้มีอีกไหมเนี่ย
มีมีสั่งได้เลย
ใช่อะถ้าอยากได้แบบนี้ก็คือมีได้เลยแต่ว่าเฮ้ยมันอันนี้ล้อหน้าใช่ไหม มันใช่เหรอวะพี่มันจะมันจะเข้า
เท่มากเลยนะ มันสไตล์เราอยู่แล้ว
แม่ง พี่รู้จักเทพเจ้าแห่งโลกิไหม แค่บิดนิ้วทีเดียวอ่ะตายหมดเอาไม่อันนั้นธานอสอ๋ออันนั้นธานอสเฮ้ยแล้วนี่มีน็อตอันนี้ด้วยเหรอพี่
อ่า น็อตอาคม
น็อตนคม แล้วมี
เดี๋ยวต่อไปว่าจะ
ลงน็อตน้านี่มั้งเนี่ยน้าแบงค์อะ
อ่า น็อตแบงค์นะ
<laughs> น็อตน้าแบงค์เฮ้ยนี่โหเครื่องมือนี่เรียงสวยงามมากเลยอันนี้ก็เป็นใบวาล์วมาวางไว้เพื่ออะไรเนี่ยอันนี้เครื่อง step ไหนเนี่ยพี่ที่ทำอันนี้ทำส่งลูกค้าที่เขาบอกว่าเร็วๆแล้วทีเนี้ยเขาบอกเอาไปขี่สองปีไม่พังเลยอยาก up step ใช่ปะ
ใช่
ใช่คันนี้ไหมที่บอกว่าสองปีไม่พังอยาก up step อ่ะ
เออใช่ใช่
เออ
สองปีครึ่งสองปีครึ่ง
อันอันนี้ลูกอะไรพี่
แปดห้า
ชัก
ไม่มีครับ
เฮ้ยแล้วทำไมต้องใส่เสื้อขนาดนี้เนี่ย
อ่าลูกมันใหญ่เราก็ให้มันเสื้อมันใช่ใช่ให้น้ำมันเยอะ
แยกน้ำแยกน้ำ อ๋อก็แบบว่าชอบกินแบบเส้นแห้ง
ใช่ใช่ใช่
ไม่เอาน้ำ
ครับครับ
เฮ้ยเยดโดโคลามัดอันนี้ถือว่าแจ่มมากนะครับนี่ก็คือจะเป็นรถที่เขา ทำกันอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวพาไปเดินไปดูหลังบ้านหน่อยปะ มีคนบอกว่าหลังบ้านเขามีต้นกระท่อมจริงหรือเปล่าวะไอ้แบงค์มันเปิดไว้ปลูกไว้นะไม่รู้จริงหรือเปล่านี่อ๋อหลังบ้านก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมครับนี่แล้วก็มี อะไรบ้างเนี่ย รถอุ้ยนี่คาร์บอนทั้งคันเลยเนี่ยจ้ามากนี่รถใครอะพี่
คันนี้เครื่องอะไรแปดห้าที่กำลังจะขึ้น
อ๋อขึ้นคันนี้
ครับผม
แล้วมันมีคันหนึ่งที่เขาบอกว่าแรงอะที่พี่บอกว่าแรงมากอะอีกคันหนึ่งอะอยู่ไหนวะ
ไอ้คันแดงๆดำๆเหรอ
ไอ้คันแดงๆที่ไปแดกชาวบ้านเขาหมดอะ ไอ้คันเนี้ยนะ ไอ้คันเนี้ยใช่ไหมที่เขาบอกว่าแรงมากในแปดริ้วอ่ะ
ใช่ ใช่แต่ยังไม่แรงเท่าขอนแก่นนะ
แต่ว่าโด <laughs> แต่ว่าโดนเขียวอีแดกอ่ะ
เออแต่โดนเขียวอีแดกอยู่ตอนนี้
ไอ้คันเนี้ยนะพี่
ใช่เดี๋ยวต้องรื้อแล้วไม่ได้นะโดนเขียวอีแดกอยู่
อยู่ไม่ได้พี่
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
หนูบอกเลยว่าฟอร์ซ่าหนู
เอ็กแม็กไม่ได้อะโดนเวฟแดกนี่นะแม่งเอ้ยช้ำใจชิบหาย
ช้ำใจ <laughs> คันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าระดับหัวหัวแปดริ้วเลยนะครับก็พี่ก็ไม่ได้แอคอะไรแล้วคันนี้เนี่ยรู้สึกว่าคนดูครับมึงเห็นคันนี้ไหม เมื่อคืนอ่ะกูไม่อยากจะแอค กูโดนแดก <laughs> เย้โดนคันนี้แดกครับผมแต่โดนโดนท้ายพี่เอาง่ายๆถ้าเปิดออกพร้อมกันพี่ไม่ทันหนูหรอก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ทันร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้นคันนู้นเร็วกว่าเยอะต้นคันนู้นเร็วเพราะว่า
รถหนูจบไปก่อนถ้าวิ่งในระยะพี่โดนแดก
ใช่ใช่
แต่ถ้าวิ่งสักสามโลกูคิดถึงบ้านกูแบบว่าหยุดตรงนี้แล้ววนรถกลับบ้านได้ไหมอะไรเงี้ยแบบไปไม่ดูใจ
รถล่อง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 
อันนี้คือรถล่องของจริงก็เป็น step อะไรพี่คันนี้
คันนี้เป็นลูกเจ็ดสิบหกชัก อ่าแต่แรกเราทำมาชักแปดอะแต่พวกทำให้เหลือชักห้า
อืม เหมียง
ไม่ใช่ผมสินแสนี่
ไม่รถเราลูกเล็กติดเดียวเอง พวกเครื่องสามร้อย
ใช่ใช่ใช่
ลูกเจ็ดหกเยอะกว่าเรากับสิบมิล พี่
สาม
เก้ามิล
สามร้อยอ่ะเนาะแต่แต่เก้าร้อยซีซีมาแล้วก็ไม่หนีกันเท่าไหร่หรอกนิดนึง
เยอะเยอะรถพี่มัน
ประมาณครับ
ร้อยซีซีต้องมี
น่าจะประมาณน่าจะใกล้ใกล้ใกล้
เกือบร้อยซีซี
ของผมว่าไม่ถึงสามร้อยแล้วหรอกนะที่แต่งแล้ว
ใช่แต่ว่ารถเราอ่ะรถหนูเสียเปรียบ
ๆเออ
จริงๆหนูว่าจะจับท่อนี้ใส่แล้วเนี่ยโอเวอร์เนี่ยใส่แบบ
เอาดิ
open เลย พองพองพองอย่างเงี้ยคาร์บอนนี้ของแบรนด์ใครเหรอครับคาร์บอนที่จะใส่ถ้าแบรนด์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 เด็กกระจอกไม่ใส่นะ
โอเว่นครับ โอเว่นโอเว่น
เฮ้ยโอเว่นคาร์บอนแบรนด์ระดับเมืองไทยเลยนะ นี่นี่รถเราติดสติ๊กเกอร์เขาอยู่ ฝากด้วยโอเว่นคาร์บอนแปดริ้วแล้วชื่อเฟซเขาชื่ออะไรวะพี่
โอเว่นโอเว่นข้างบนเลย
โอเว่นคาร์บอนเลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้
ใช่
แล้วเฟซพี่ชื่อสิทธิ
ต้นสวัสดี
โอเคขึ้นตรงนี้ช่างหมิงชื่อเฟซหมิงธีรพัฒน์เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ตอนนี้ช่างหมิงเขา รูปโปรไฟล์เขาจะแปลกๆหน่อยเขาจะแบบ อาร์ ไอ พี กับ เพื่อนของเขาใช่ไหม
น้องน้อง
น้องแท้ๆก็ฝากแสดงความเสียใจด้วยกับช่างหมิงนะครับก็เอาทำๆกันเลยนะเดี๋ยวนอนแล้วนี่ก็เป็นที่นอนของเรานะ
น้องไม่ได้
ก็คนดูครับก็ว่างๆก็มานอนเล่นกันได้นะครับ ไม่ได้ชิลเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็ รถให้พี่เก่งแต่งมาเป็นไงไปติดตามชมที่หน้าเพจพี่เก่งนะเว้ยเออว่ารถเนี่ยมันเป็นสไตล์ไหนแต่งแล้วสวยเปล่าไปติดตามที่หน้าเพจพี่เก่งเลย Buddy Shop นะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์อยากรู้ว่าเครื่องพี่ทำ step ไหนแรงเท่าไหร่รถเขาไปยังไงไปติดตามที่เฟซน้ำหมิงเลยไปแล้วนะจ๊ะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าตามคลิปก็ต้องรายการนะจ๊ะสวัสดีครับ